ครับเบียร์ V18 นะครับของ True AF8 วันนี้นะครับเบียร์ก็จะมาดูเพื่อนๆครับว่าตอนนี้เพื่อนๆเบียร์กำลังทำอะไรอยู่ครับ ก็มานี่กันก่อนเลยนะครับ เอาอย่างนี้อย่างแรกให้แนะนำตัวก่อนเลยนะครับ ว่าใคร V อะไรบ้างนะครับ
ครับเต้ V6 นะครับ
ตาวี23ครับ
เจม V10 ครับผม
ทีม V20 เอ้ยทีม V19 ครับ
ต้น V9 ครับ
เห็นไหมครับว่าทุกคนจะมีมุกแล้วก็มีความเฮฮานะครับของเรา True AF8 แล้วก็วันนี้ครับมาทำอะไรกันครับ
มาแถลงข่าวครับ เปิดตัวครับ เปิดตัวรายการแล้วก็พวกเรา 24 คน
เปิดตัวเทรนเนอร์ด้วยทั้งเทรนเนอร์ทุกคนด้วยนะครับ
แล้วเป็นยังไงบ้างครับ แบบความรู้สึกตอนนี้
รู้สึกดีใจครับว่าเราเห็นสปอนเซอร์แต่ละคนแล้วนะ รู้สึกว่าในบ้านต้องมีอะไรทำที่มัน
เจมเตรียมกินแล้วครับ
ไม่ใช่
เจมเตรียมกินต้นเป็นพยานครับ
ใช่เจมเตรียมแล้ว
ครับก็อย่างเงี้ยโดนแกล้งโดนทุกคนแกล้งครับ
ไม่เรารักกัน
ใช่
ใช่เราเป็นแก๊งเดียวกันใช่
ก่อนอื่นเราต้องสืบความถึงเรื่องแก๊งก่อนพวกเรานี่แก๊ง
เราเก็บเรื่องนี้อุบไว้ก่อนดีกว่าเราต้องให้ไปติดตามในดูในบ้าน แล้วเอางี้ดีกว่าเรามาถามกันดีกว่าว่าแต่ละคนเนี่ยมีการเตรียมตัวก่อนเข้าบ้านยังไงกันบ้างอะไรอย่างนี้ครับ
ครับโอ้เยอะฮะเตรียมตอนนี้ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพครับ แล้วก็ข้าวของเครื่องใช้ที่เอาไปใช้ในบ้านเนี่ยครับ
ผมก็ออกกำลังกายครับแล้วก็นั่งสมาธิครับสวดมนต์ไหว้พระขอพรทุกวันเลยครับ
ผมก็ลดความอ้วนครับ
ไหนเนี่ย
ไม่ครับเจม
ก็ประสบความสำเร็จในช่วงกลางวันฮะช่วงค่ำก็ซัดต่อ
ก็ฝึกร้องเพลงเยอะๆครับ แล้วก็นั่งสมาธิครับทำให้ใจสงบ
โอ้โห
อีกเรื่องนึงที่สำคัญนะครับ underwear ครับ พวกเราทุกคนต่างล้วนเตรียม underwear กันไว้แล้ว คนเราประมาณ2 อาทิตย์ under กกน
นี่ก็เป็นเพียงแค่น้ำจิ้มความสนุกเท่านั้นนะครับ ที่พวกเราเนี่ยจะเข้าบ้านกันในวันที่ 26 มิถุนายนนี้นะครับ ยังไงก็ขอให้ติดตามชมกันด้วยนะครับ กับพวกเรา
True AF8 สโลแกน
สโลแกนของเรา
1 2 3
พบ
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาใหม่พี่ต้นนะพี่ต้นนะ
พวกเรา True AF8 ช่าง
รายการโอ้แล้วเจอกันครับ
บ๊ายบายครับ
รายการอ๋อมันมาจากอะไรใครคิดเนี่ยรายการ
มัน
มาจาก
เราต้องดูในบ้านอ่ะมัน
มีความลับครับความลับ
มันล้ำลึกมากครับ เรื่องนี้
ต้องติดตามชม
มันล้ำลึก
มันทำมันนิดนึง
ไม่ได้เลยมันเป็นแบบความลับ
เป็น
ในบ้าน
แบบเป็นอะไรนะเป็น
โป๊ยเซียนครับ
หัวโจกเราจะมี2คนครับ มีเจโป้ยเขาคอกับ
พี่เต๋า
พี่เต๋า
เต้าหลิน
พี่เต๋าเซาหลิน
เจโป้ยเขาคอกับพี่เต๋าเศร้าหลิน
อาจจะงง
อันนี้ก็ให้ไปติดตามชมกันในบ้านนะครับ
ไม่บอก
คือสนิทกันที่สุดในเป็นกลุ่มนี้เลยใช่ไหมคะ
เราสนิทกันทุกคน
ครับ
แต่ว่าเราก็ต้องแบ่งแยกนิดนึงเพื่อจะให้ดูเป็น
ตีกันได้
ไม่งั้นมันจะแบบดูแบบ
ธรรมดา
สงบเกินไป พี่เต๋าขอเชิญพี่เต๋า
ไหนว่าจะติดตามชมในบ้าน
ออกแนวว่าเราไม่ได้แบ่งแยกไม่ได้แบบแบ่งแก๊งแบ่งกลุ่ม เพราะว่าพวกเราเนี่ยรวมรักกันอยู่แล้ว 24 คนครับแต่ว่ามาทำให้เป็นสีสันครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเวทีนี้นะครับเป็นซีซั่นแห่งสีสันและคุณภาพ เพราะฉะนั้นต้องไปติดตามชมแล้วว่ารับรองสนุกแน่นอน
ครับ
มีอะไรฝากถึงนี่นะครับ
ครับ
RYT9 ครับ
ครับผมก็แน่นอนครับก็อยากฝากให้เชียร์พวกเราทั้ง 24 คนด้วยนะครับ แล้วก็
อย่าลืมไปดูคอนเสิร์ตด้วย
ใช่วันที่
2 กรกฎาคมนี้นะครับ ตั้งแต่เวลา 3 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับ
ที่ไหน
ที่ธันเดอร์โดมไม่ใช่ที่ธันเดอร์โดมเมืองทองธานีนะฮะ
โอเคครับ
จะเล่นใช่ไหม
ไม่ใช่
ฝากถึงแฟนคลับกันดีกว่าว่ายังไงบ้างใครฝากดีครับ
อ้าว
น้องทีมน้องทีม
ทีมก่อนนะ
ก็ขอบคุณมากครับที่พี่ๆแฟนคลับคอยมาเป็นกำลังใจให้แล้วก็เชียร์ทีมมาตลอดครับ ขอบคุณจริง ๆ ครับ
แล้วในบ้านนี่ใครเป็นพี่ใหญ่สุดน้องเล็กสุด
พี่เฟรนชิพ
V17 V17 นะครับ
เฟรนชิพ นักแข่งแห่งบ้าน A8 เป็นนักแข่งบิดโมไซค์เขาเป็นนักแข่งโมไซค์
อันนี้เราเก็บไว้เก็บไว้เก็บ
อย่างนี้เขาก็เดี๋ยวไม่
โอ้มีอะไรเมาไหมไอเรื่องเมานี่ก็มีเป็นฉายาเมาผู้หญิงเมาผู้หญิง
ผู้หญิงก็คือความจริงครับ
ใครกินเก่งสุดอ่ะ
ความจริง พี่เต๋าพี่อย่างเดียวเลยเหรอความจริงนะครับ
ไม่
มันคือไม่ความจริงคือในเราทั้ง 24 คนเนี่ยมีคนหนึ่งร้องเพลงตีเป็นภาษาใต้ได้แต่เขาอุบเอาไว้อยากฟังตัวอย่างนี่พี่เต้ลองร้อง
อันนี้จะเป็นเวอร์ชั่นแพรวานะครับบนต่างเดินแห่งความฝันนี่อาจไม่มีผมแดงปูทางอุปสรรคขวางน้ำมากมายต่อ แต่ว่าแพรวาจะไม่ยอมร้องออกสื่อครับ
เดี๋ยว
ไม่อยู่เป็น
ขบวนขี้อาย
เดี๋ยวพวกเราจะทำให้เขาร้องให้ได้ ติดตามดู
ครับผม
มีใครอีกไหมอยากเมาใคร
ไม่มีหรอกเพราะเรามันคนดีเนาะคนเรียบร้อย
เราไม่ค่อยเมาเราไม่ค่อยเมาใคร
ไม่จริงพวกเราเรียบร้อยพวกเราไม่ค่อยมีเรื่องอะไรเสื่อมเสีย
ใช่
ใช่ก็ฝากให้ตามพวกเราเชียร์พวกเราด้วยนะครับฝากพวกเราไว้ในอ้อมแขนด้วยนะครับ
อ้อมกอดไหม
สาวแวมไพร์หน้าหล่อคนนี้เหมือนไหมครับเหมือนเอ็ด
พี่เต๋าพี่เต๋า
มันบ่เหมือนนะมันเหมือนนะ
บนโลกนี้มีคนอยู่เป็นร้อยล้านคนแต่วนมาได้พบเจอความบังเอิญในชีวิตฉันไปแค่แรกเจอที่พบเจอก็เหมือนเจอทุกสิ่งที่ฉันรอ
บ๊ายบายบ๊ายบายนะครับ
วีก้านะวี
เล่นกล้องเล่นกล้อง
ติดตามชม True AF8 ด้วยนะครับ